ซอฟต์แวร์ PowerPoint เป็นซอฟต์แวร์ยอดฮิตนะครับของท่านคณาจารย์หลายๆท่านใช้ PowerPoint ในการสอน แล้วก็ ใช้ในการ บรรยาย ต่างๆนะครับ โดย PowerPoint เนี่ยสามารถจะนำเสนอได้อย่างสวยงาม วันนี้เราจะมา สาธิตวิธีการสอนด้วย PowerPoint แล้วอัดวิดีโอ เซฟไว้เป็นไฟล์วิดีโอ จากนั้นเดี๋ยวเราจะ นำวิดีโอนี้ขึ้นบน YouTube ครับ เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นสไลด์ที่ผมลองทำขึ้นมา แล้ว ถ้าเราต้องการจะอัดเป็นวิดีโอ ให้ไปที่ เมนู Slide Show จากนั้น มาที่ Record Slide Show กดตรงคำว่า Record Slide Show หนึ่งครั้งจะมีเมนูย่อยขึ้นมา ให้เลือกอยู่ 2 เมนูนะครับ บางคนอย่างของผมเนี่ยทำ บรรยายไว้เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนนะครับถ้า ต้องการเคลียร์ให้มาที่ตรงนี้นะครับโอเคนะฮะตอนนี้ผมเคลียร์คำบรรยายเก่าแล้วก็ แอนิเมชันเก่าออก ผมจะเหลือแค่ 2 เมนูตรงนี้ ตรงคำว่าเคลียร์ จะกดไม่ได้นะครับ ตอนนี้มี Record ก็คือบันทึกจากสไลด์ปัจจุบัน บางทีเราอยากจะบันทึกสไลด์ที่ 5 เป็นต้นไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมจะเลือกตรง Record from beginning ก็ได้ ก็คือเริ่มต้น จากสไลด์แรกเลย เมื่อเรากด Record from beginning จะมีหน้าจอถามขึ้นว่าเราจะ Record ทั้งสไลด์แล้วก็แอนิเมชันในการเคลื่อนไหวของตัวหนังสืออะไรอย่างนี้ไหม หรือว่าเราต้องการจะ พากย์เสียงลงไปแล้วก็ใช้เมนู Ink ก็คือการวาด บนสไลด์ PowerPoint ด้วยหรือไม่ นะครับ เราเลือกได้ตรงนี้ จากนั้นกด Start Recording ครับจะขึ้นเป็นหน้าจอแสดงแบบนี้นะครับ หน้าจอใหญ่ ครับ นะครับ เราสามารถจะพากย์เสียงเข้าไปได้เลยนะครับยกตัวอย่างผมลองพากย์เสียงดู สวัสดีครับ สำหรับการอบรมในครั้งนี้จะเป็นการผลิตวีดิทัศน์การสอนและซอฟต์แวร์เพื่อการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยผมนฤดล ดามสุกรีหัวหน้าฝ่ายผลิตสื่อคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี SUT eCourseWare Project Manager นะครับ อันนี้คือคำที่ผมพากย์ลงไป ในสไลด์แรก ต่อไปถ้าเราจะไปสไลด์ที่ 2 เรากดมุมซ้ายบน เลือก next จากนั้นก็บรรยายเสียงสไลด์ที่ 2 เข้าไป ก่อนที่จะมาทำงานเกี่ยวกับวิดีโอเราลองมาสำรวจอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทำงานกับมัลติมีเดียนะครับ จะต้อง มีความ เร็วพอสมควร แล้วก็ ฮาร์ดดิสก์ที่เก็บข้อมูลจะต้องมีความเร็วพอสมควร ด้านข้างของ คอมพิวเตอร์ของท่านจะมีพอร์ตหลายพอร์ตนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพอร์ตนี้ เป็นพอร์ต HDMI ผมก็จะบรรยายแล้วก็ผมก็จะวาดลงไปด้วยนะครับ พอร์ตต่อไปเป็นพอร์ต USB พอร์ต USB ปกติจะมี 2 สีคือสีดำกับสีฟ้า สีดำคือ USB เวอร์ชัน2ครับ 2.0 นะครับ ส่วนสีฟ้าจะเป็น 3.0 3.0 จะเร็วกว่า 2.0 เยอะเลยนะครับ ต่อไปเป็นพอร์ตที่เป็นกลมๆแบบนี้ด้านบนกับด้านล่างเท่ากัน มีลิ้นสีดำ ตัวนี้เขาเรียก USB-C เร็วเท่ากับ USB 3 นะครับ USB-C หลังจากบรรยายเสร็จก็ไปสไลด์ต่อไป ถ้าอาจารย์ต้องการหยุด การสไลด์ชั่วคราว การบรรยายชั่วคราวก็กด pause recording ไว้ อย่างนี้นะครับ ก็ยังจะไม่อัด ถ้าต้องการมาอัดต่อเรากด resume recording อุปกรณ์ที่จะใช้ ต่อไปก็คือ ตัว เว็บแคมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็บรรยายเสร็จแล้ว เมื่อบรรยายเสร็จเรียบร้อย อาจารย์ต้องการหยุดอัด ให้อาจารย์กดปุ่ม Escape ด้านบนซ้ายนะครับ ด้านบนซ้าย โปรแกรมจะเข้ามาอยู่ที่หน้าแก้ไข ของ PowerPoint หลังจากที่บันทึกเสร็จแล้ว ไฟล์จะกลับมาที่ หน้าแก้ไขของ PowerPoint นะครับ แล้วเราลองมาดูที่เมนู Record Slideshow ลองกดที่ตัวคำว่า Record Slideshow ดูอาจารย์จะเห็นว่าตรงนี้มีคำว่า Clear ขึ้นมา แล้วก็เราสามารถจะเคลียร์ Timing on current slide ก็คือการ นับเวลาของสไลด์ที่เราบรรยายไป ลบหรือเคลียร์ คำอธิบายก็ได้นะครับ ลบทั้งหมดทุกสไลด์เลยก็ได้ หรือว่าจะลบเฉพาะ สไลด์ที่ต้องการก็ได้ ครับ ครับ ถ้าเราต้องการจะเอาไฟล์ ออกไปเป็นวิดีโอ เราจะทำยังไง เราไปที่เมนูไฟล์ เลือก Export Export Video ตรงนี้เลือกความละเอียดได้ ปกติเราจะเลือกเป็น Full HD ก็พอนะครับ 4K เนี่ยพอเอา ขึ้นไปบน YouTube ก็จะใหญ่มาก Full HD ก็เท่ากับที่เราดูที่จอมอนิเตอร์ทีวี ต่อจอทีวีที่บ้านเรานะครับ Use Record Timing and Narration ก็คือใช้จะเอาเสียงบรรยายเข้าไป ประกอบสไลด์ด้วย หรือจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ เราบันทึกไปแล้วแต่เราไม่ใช้ เราจะบันทึกแค่วิดีโอที่เป็นหน้าจออย่างเดียว แต่ไม่มีคำอธิบายก็ได้ นะครับ เลือกได้สองอัน หรือจะเอาเฉพาะเสียงก็ได้นะครับ หรือจะเอาเฉพาะเสียงออกไป เสียงบรรยายเราออกไปก็ได้ มาเลือกที่ create video ตรงนี้นะครับ จากนั้น เลือก จุดที่ drive path ที่เราจะเอาไปวางนะครับ ผมเลือกที่ desktop PC desktop แล้วก็ตั้งชื่อเป็น slide show ลอง slide show mp4 ครับ ตรงนี้เลือกเป็น mp4 เลือก save จากนั้นจะมี บาร์ที่ขึ้นคำว่า creating video slideshow mp4 ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็จะมี progress bar ขึ้น เราก็รอนะครับ รอจนกว่าการ export จะเสร็จ ครับ เราก็จะพบไฟล์ที่อยู่บน desktop ผมจะลองเปิดดูที่ desktop ดูนะครับ ตอนนี้เรายัง create ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่า เราลองย่อหน้าจอลงมาเห็นไหมครับ ตัวนี้คือตัวไฟล์ slideshow.mp4 ที่ทำการ create เสร็จแล้ว ครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการ export ไฟล์วิดีโอจาก PowerPoint ครับจริงๆแล้วนอกจากที่ เมนู Slideshow เรายังสามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปตรง Slideshow ก่อน เรามาที่ Export ได้เลย แล้วก็เลือก Create Video แล้วก็เลือกตรงนี้ได้เลยครับ เนี่ยนะครับ เลือกที่เมนู Record Timing and Narration เนี่ยนะครับ เลือกตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะเข้ามา ที่หน้าเดียวกันก็คือเริ่มต้น Start Recording ที่เดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือมาที่เมนู Export เลือกได้ 2 ทางนะครับ จะไปที่ Toolbar แบบแรกก็ได้ หรือมาที่ตอนที่ Create Video ที่ Export ก็ได้นะครับ เรามาเลือกตรงนี้เลือกความละเอียดก่อน แล้วก็เลือก Record Timing Narration ก็ได้ อันนี้ก็เป็นแบบที่ 2 นะครับ แล้วแต่ท่านสะดวกครับ ครับ อันนี้ก็เป็นการ Record หน้าจอของ PowerPoint นะครับ